ไพน์เฮิร์สต์ กอล์ฟ คลับ เสนอรายการ ของฝากนักกอล์ฟ
รายการของฝากนักกอล์ฟมีเทคนิคดีๆมาสอนมาแนะนำท่านอยู่เสมอไปดูกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการของฝากนักกอล์ฟทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมโปองนะครับวันนี้นะครับผมพาท่านนักกอล์ฟมาอยู่ที่สนามกอล์ฟ Pinehurst Golf Club นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หลุม North หนึ่งนะครับของสนามกอล์ฟ Pinehurst Golf Club นะครับวันนี้ผมจะมาสอนท่านนักกอล์ฟนะครับตีลูกข้าม Bunker นะครับที่มีลักษณะกรีนลงเนินด้วยนะครับงั้นลูกอย่างนี้นะครับลูกลูกกอล์ฟที่เราต้องการนะครับก็คือลูกที่มีสปินนะครับ ที่น้อยที่สุดนะครับหรือว่าสปินถอยหลังหรือว่าห้ามให้มีสปินเดินข้างหน้านะครับเพราะว่าเราพอเราตีข้าม Bunker ไปแล้วนะครับลูกเราก็จะ ต้องลงเนินไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นการลอยของลูกกอล์ฟเนี่ยต้องมี ต้องการลอยของลูกกอล์ฟนะครับลักษณะลูกกอล์ฟก็ควรจะเป็นลอยแบบนิ่งๆไปอย่างนี้หรือไม่ก็สปินถอยหลังนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตีลูกอย่างนี้นะครับ นะครับเราจะเปิดหน้าเหล็กเล็กน้อยนะครับเปิดหน้าไม้เล็กน้อยนะครับถ้าเรายืน square ไปที่เป้าหมายนะครับ เส้นใบเหล็กของเรานะครับก็จะตรงชี้ตรงไปที่เป้าหมายเพราะฉะนั้น เราต้องเปิดหน้าไม้เล็กน้อยนะครับเหมือนเรายืนอยู่สมมุติเรายืนในอยู่ในวงกลมนาฬิกานะครับ เลขข้างหน้าผมก็คือเลขสิบสองไปที่เป้าหมายนะครับ อันนี้เลขหนึ่งนะครับ อันนี้เลข สิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท้าผมจะยืนไปประมาณเลขสิบเอ็ดนะครับและหน้าไม้ผมจะเปิดไปทางเลขหนึ่งนะครับ แต่ผมจะพยายามตีให้หน้าไม้ของเราเนี่ย follow through ไปที่เลขสิบสองก็คือตรงธงที่เราจะตีไปนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะมือ มือขวาของเราจะไม่มีการพลิกอย่างนี้นะครับลักษณะมือจะ ค่อนข้างจะต้องรักษารักษาให้สม่ำเสมอไว้นะครับที่ฝ่ามือเรานะครับอย่าให้ฝ่ามือเราปิดอย่างนี้นะครับพยายามรักษา ฝ่ามือไว้เพื่อให้หน้าไม้เราเนี่ยเปิดขึ้นตลอดเวลานะครับเพื่อให้ลูกเราถูกช้อนขึ้นไปนะครับ อย่าลืมนะครับเท้ายืนเป็นเลขสิบเอ็ดนะครับหน้าไม้เปิดเป็นเลขหนึ่งนะครับเป้าหมายเราคือเลขสิบสองนะครับ follow through ผ่านไปเลขสิบสองนะครับ ลูกของเราก็จะมีสปิน เยอะขึ้นนะครับ ฝากท่านนักกอล์ฟลองทำแบบนี้ดูครับขอบคุณครับ
ท่านนักกอล์ฟต้องหมั่นฝึกฝนและหาความรู้สึกในการเล่นกอล์ฟนะครับ
สนับสนุนรายการโดย
ไพน์เฮิร์สต์ กอล์ฟ คลับ
น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก